สื่อจีนก็ปังขานรับโซโล่ลิซ่า สื่อจีนลงกระพือข่าว solo lisa coming soon นะครับ รวมถึงสื่อทั่วโลกพร้อมใจกันลงข่าวนี้ โดย QQ Music นะครับ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงที่ใหญ่ที่สุดของจีน ก็ลงมาโปรโมทโซโล่ลิซ่าด้วยนะครับ ลิซ่าเนี่ยเธอมันสุดยอดจริงๆนะลลิสา โดยมีการเขียนข้อความว่าโซโล่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ โปสเตอร์ที่ไม่ธรรมดา ถูกปล่อยออกมาอย่างเซอร์ไพรส์รูปร่างที่แข็งแกร่งแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของลิซ่าโซโล่กำลังจะมาเร็วๆนี้ใน QQ Digital Album โปรดล็อกเวลาของคุณไว้ด้วยนะ และรวมถึงนะครับเว็บไซต์โซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดของจีนก็คือเวยป๋อนะมียอดผู้ชมทะลุไปแล้ว 2,000 ล้านครั้งภายใน 3 ชั่วโมงนะครับกับลิซ่านะกับแฮชแท็กที่เกิดขึ้นนะโซโล่ของลิซ่าเร็วๆนี้นะครับและรวมถึงนะครับยังติด hot search ในเว่ยป๋อนะที่มีคนจีนค้นหามากที่สุดอันดับที่ 1 นะครับมีการค้นหาคำว่าลิซ่าโซโล่ไปแล้วนะครับเกือบ 4 ล้านครั้ง oh my god ลิซ่าคือผู้ทรงอิทธิพลสมฉายา Amazing Solo จริงๆเลย และสื่อจีนอีกหลายสื่อนะครับอย่างกระพือข่าวโซโล่ลิซ่า Coming Soon อย่างมากมายเต็มไปหมดเลยนะ รวมถึงหน้าสื่อข่าวบันเทิงในจีน ก็มีการพาดหัวข้อข่าวนะโซโล่ลิซ่านะครับจนติดท็อป 10 และมีคนคอมเมนต์มากที่สุดเลยนะ และสื่อจีนอย่างซีน่าวาไรตี้โชว์เนี่ยที่มีผู้ติดตามถึง 14 ล้านคนเนี่ยก็มีการโปรโมทโซโล่ลิซ่าด้วยเช่นกันนะครับนอกจากแพลตฟอร์มของเว่ยป๋อแล้วนะครับยังมีแพลตฟอร์มที่น้องติดเทรนด์อยู่บ่อยๆก็คือโต่วยินนะครับก็คือ TikTok ของจีนนั่นเองนะก็ไม่เว้นเช่นกันนะก็อาจจะเห็นลิซ่าเต็มไปหมดนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะวันนี้ถือว่าเป็นทีเซอร์โซโล่ลิซ่า Day ละกันนะครับรวมถึงสื่อเกาหลีหลายๆสำนักก็เล่นข่าวนี้ด้วยเช่นกันนะข่าวโซโล่ลิซ่าเนี่ยก็ขึ้นเป็นหน้าแรกบนสุดเลยนะอย่างสื่อเกาหลีอย่างเนเวอร์นะครับและสื่อ E-Today ของเกาหลีก็มาโปรโมทนะพร้อมกับคำโปรยว่าลิซ่าลุยเดี่ยว coming soon เตรียมปล่อยโซโล่ลิซ่านะครับเพิ่มเติมนะมีนักวิเคราะห์หุ้นท่านหนึ่งเนี่ยได้บอกไว้ว่านะเมื่อโซโล่ของลิซ่าออกมานะหุ้น YG เนี่ยอาจจะบวกไปถึง 20,000 เลยก็ได้นะครับเพราะว่าขนาดแค่ปล่อยโปสเตอร์ออกมาเนี่ยหุ้นก็บวกไปแล้วนะ 3,000 กว่าจุด ขนาดเพิ่งเปิดตลาดไม่นานนะตอนนี้นะป๋าอย่างกับบาโบเนี่ยกำลังปล่อยหุ้นอยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะก่อนหน้านี้นะ week ที่แล้วนะทยอยเก็บหุ้น YG มาเต็มพอร์ตเลยตอนนี้กำลังยิ้มรับทรัพย์อยู่หรือเปล่านะอันนี้แซวเล่นนะครับแต่ก็ดีใจกับทุกคนนะที่ได้อานิสงส์กับโซโล่ลิซ่าแบบนี้นะครับขณะที่นะครับยอดเทรนแท็กก็คือ #artist ลลิสาเนี่ยทะลุ 2 ล้านทวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างนะรอเวลาและพีคได้อีกด้วยนะเอาเป็นว่าสมกับการรอคอยที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอรวมถึงบิงจีนและบิงทั่วโลกนะครับกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Amazing Solo Lisa คงไม่แปลกใจนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง